ตัวแทนที่สี่สิบหัวงานนะที่จะเป็นผมหนึ่งในนั้นที่เป็นคนคัดค้าน ก็คือค่าชดเชยนี่แหละ
ค่ะ
เพราะส่วนมากแล้วพวกพวกผมเนี่ย มันทำมันทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง พวกที่มีโฉนดก็คือมามาด้วยกัน แต่ที่เอาไปเหลือไปไปที่ไม่มีโฉนดนั้นก็คือ ป่าไม้ประประกาศเขตอะไรต่างๆอย่างของผมนี่มียี่สิบสองไร่
ค่ะ
อีกสิบไร่ยังไม่ทำเป็นอันครอบครองนะครับอยู่หัวงานเลยนะครับอันนี้คือเราเราไม่กังวล รัฐจะทำอะไรแต่ค่าชดเชยแหละครับที่เรา ปู่ย่าตายายเราสร้างมา
ตอนนี้ชาวบ้านก็กังวลว่า คือจะ ภาครัฐจะชดเชยให้เราเท่าไหร่เหมาะสมกับที่เราจะ ต้องย้ายถิ่นฐานออกไปไหมอย่างนี้นะคะแล้วก็อยากชาวบ้านก็สอบถามมาว่าอยากทราบว่า
ค่ะ อืม
ต้นยางพาราจะชดเชยต้นละเท่าไหร่หรือสิ่งปลูกสร้างแต่ส่วนมากแถวตรงที่บ้านหนองอยู่มันจะเป็นแบบ ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะเป็นพบทห้า
ค่ะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่มีผู้ส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียรวมทั้งบ่งบอกถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินชดเชยเยียวยาค่ะโดยเฉพาะค่าเวรคืนที่ดินจากโครงการพัฒนาของรัฐในโครงการมหากาพย์ผันน้ำโขงโลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วงระยะที่หนึ่งบริเวณหัวนานจากปากแม่น้ำเลยถึงเขื่อนอุบลรัตน์
การมหากาพย์นะคะ
และนี่เป็นพื้นที่รับฟังเสียงสะท้อนและความกังวลที่ศูนย์ข่าวภาคอีสานไทย พี บี เอส จัดขึ้นที่บ้านเชียงคานหมู่หนึ่งตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
ขายที่ดินที่เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับสภาพเดิมที่เขาทำอยู่
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งตัวแทนจากกรมชลประทานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเลยมาร่วมชี้แจงเพื่อสร้างความรับรู้ให้กับชาวบ้าน
ดอนสกลนครและบึงกาฬ นะครับ ในส่วนของการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เราดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็คือ
ว่าบริเวณหัวงานมีการเวนคืนที่ดินกี่ไร่ไปแล้วและเมื่อชาวบ้านถูกเวนคืนแล้วจะได้รับเงินชดเชยเยียวยาที่เป็นธรรมหรือว่ามีช่องทางที่ไหนบ้างที่จะได้แปลงที่ดินทำกินแปลงใหม่และทำอย่างไร นายวุฒินนท์คำเดชผู้จัดการโครงการศึกษาโขงเลยชีมูลเปิดเผยว่าภาคอีสานมีพื้นที่การเกษตรหกสิบสามล้านไร่ปัจจุบันมีพื้นที่เกษตรชลประทานเพียงแปดล้านเจ็ดแสนไร่ ขณะที่ในแต่ละปีค่ะภาคอีสานมีน้ำท่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าจัดเก็บได้เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนที่เหลือไหลลงลำน้ำสาขาและแม่น้ำโขง ในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมากรมชลประทานมีแผนพัฒนาแหล่งน้ำแต่ก็สามารถเพิ่มเพิ่มพื้นที่การเกษตรชลประทานได้ไม่ถึง สิบเจ็ด ล้านไร่นี่จึงเป็นที่มาของแนวคิดโครงการผันน้ำโขงเพื่อมาขยายพื้นที่เกษตรชลประทานอีก สามสิบเอ็ด กว่าล้านไร่ หากมีการพัฒนาเต็มศักยภาพของโครงการทั้ง ห้า ระยะใช้งบประมาณกว่า สองล้านล้านหกแสนล้านบาท สำหรับจุดที่โครงการผันน้ำจะผ่านในระยะแรกระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดค่ะคือเลย อุดรธานี หนองบัวลำพูและขอนแก่น มีที่ดินที่จะถูกเวนคืนทั้งที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ขณะที่บริษัทเอกชนที่ปรึกษายังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมมากที่สุด
แล้วเราก็ได้ทำการปูโฉนด ปูโฉนดบริเวณที่จะได้รับผลกระทบ แล้วก็มีรายชื่อออกมาเป็น หนึ่งพันกับสาม ราย ซึ่งในการประชุม เราได้ส่งหนังสือเชิญไปครบทั้ง หนึ่งพันสาม ราย
อืม
แต่ว่ามีผู้เข้าร่วม ไม่ถึง ในช่วงแรกก็จะ
ค่ะ
เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วทางคจก.ก็ให้ไป ไปเก็บข้อมูลเพิ่ม
ค่ะ
ให้ไปนัดเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไปอีก แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็น เก้าร้อย กว่าราย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทาง ทางท่านคจก.
หนึ่งพันสามรายนะคะตามอ่าตามที่สำรวจค่ะ
บอกให้ ครับ ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราก็ยัง ไม่ครบ
ถ้าโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูล รัฐบาลเดินหน้าผลักดันตามแผนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างบริเวณหัวงานค่ะ ส่วนการเวนคืนที่ดินขั้นตอนแรกก็จะใช้วิธีเจรจาปรองดอง แต่หากไม่สามารถตกลงกันได้ กรมชลประทานจะกำหนดราคาที่ดิน โดยอิงจากพระราชบัญญัติเวนคืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปเทียบกับโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำสีสองรักที่จังหวัดเลย ถ้าเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ อย่างเช่นโฉนดที่ดินนสสามและนสสามก ก็จะได้รับเงินเวนคืนไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ อย่างสปกสี่ศูนย์หนึ่ง จะได้รับเงินค่าเวนคืนไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ใบพบทห้า และที่ดินรัฐอื่นๆ จะได้รับค่าเวนคืนไร่ละ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนผลไม้ไม้ยืนต้น ตัดตามประกาศแนบท้ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ